เข้าใจฟีลว่าแม่ผัวบ่ค่อยมักบ่ หั่นล่ะ ก็เลยบ่ค่อยอยากไปบ้านผัว
สวัสดีค่ะ นี่ทำเมนูอะไรหรอ
ทำเมนู
ลูกชิ้นนะคะ นี่ ตาตาตา นี่ มากินเลยค่ะ And those of day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้า วันนี้อากาศดีนะคะ ฝนตก ตอนนี้ฝนตกด้วยพี่น้อง แต่ว่าตกปล่อยๆ ตกแบบ ตกละอองละอองไหม ก็เลยพาลูกออกมาเล่นหน้าบ้านจ้ะ เพราะว่าคันฝนตกมันสิมืดเร็ว ตอนนี้ตอนที่ถ่ายคลิปนี่บ่าย 2 เลยจ้ะ ประมาณ 4 โมงมันก็สิมืดแล้ว ก็เลยพาออกมา อยู่แต่ในบ้านมันสิเป็นโรคเครียดจ้ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาชมผักใหม่นะคะ แนะนำผักใหม่ของแม่ชบา อันนี้ผักชีเด้อจ้ะ นี่ผักชีนี่ ผักชีที่ใส่อันหยังก็เฮ็ดน้ำจิ้มนี่ล่ะ เพิ่งลงดินจ้ะ เพิ่งสิโผล่ออกมานี่ล่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเด้นี่ เขาจังเห็นโผล่ออกมา แล้วก็ทีเด็ดของเรานะคะทุกคน ทีเด็ดคือหยังนะแม่ชบา นี่จ้า นี่ได้จ้ะ ทีเด็ดนะคะ ทีเด็ดของแม่คือหยังนี่ หญ้าบ่พี่น้อง หญ้าจ้า <laughs> หญ้า หญ้า ก็บ่ละเนาะ คือทีเด็ดของเรา ผู้ใดรู้ว่าอิหยังนี่ เอา ผู้ใดรู้คะ ผู้ใดรู้ อันนี้เป็นต้นกระถินนะจ๊ะ ต้นกระถิน ต้นกระถินที่แม่ชบาเอามาแต่ไทย เอาเม็ดมันน่ะมาแต่ไทยพี่น้อง ลักเอามา ปกติเขาเจ้าบ่ให้เอามาเด้ แม่ชบาลักเอามา ใหญ่แล้วเด้พี่น้อง เบิ่ง ตอนแรกนั่น อันแม่ว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังมัน ว่าซั่น เอาถิ่มซื่อๆ มันก็ใหญ่แล้ว ซั่นก็บ่เชื่อเด้พี่น้อง แต่ว่าก็ลองเบิ่งอะ ก็เลยแม่นอีหลี ขึ้นซุในพี่น้อง ขึ้นคักขึ้นแน่ เดี๋ยวถ้าสึกว่ามันหนาวๆ แล้วแม่ชบาใส่กระถาง แล้วก็จะเอาไปไว้ในห้องอันหม่องเก็บของ หน้าร้อนค่อยสิออกมาปลูก มีผู้ใดสนใจบ่จ้า แล้วแม่ชบา เดี๋ยวถ้ามันใหญ่แล้วแม่ชบาสิเอาไปให้ ถ้ามีผู้ใดอยากได้ซั่นดอกว่า ถ้าบ่มีผู้ใดอยากได้ก็สิ ปีใหม่ถ้าได้ไปบ้าน บ้านพ่อ บ้านปู่ ปู่น้องชบาสิเอาไปปลูกพุ้น เพิ่นมีหม่องปลูกหลาย เอาไปปลูกถิ่มไว้ซื่อๆ หรือถ้ามันหนาวอยู่ก็สิทันได้ปลูก ก็สิให้เพิ่นดูแลไว้ให้ ถ้าเชื่อว่ามันร้อนมันอุ่นแล้วค่อยสิให้เพิ่นเอาไปปลูกลงดินให้ น้องชบาขายอะไรบ้างคะ ขายอะไรคะ
โอเค
หนูขายอะไร
โอเค รอแป๊บนึง ล้างมือก่อน
หนูจะทำเมนูอะไรคะวันนี้
เมนูไอศกรีมช็อกโกแลต
อ๋อ ไอศกรีมช็อกโกแลตเหรอคะ
ค่ะ ดับเบิลน่ะ
แล้วหนูมีชาไข่มุกด้วยไหมคะ มีด้วยเหรอคะ
หลังจากเล่นกับลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาเข้าครัวทำอาหารจ้า เมนูวันนี้นะคะ เป็นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บสูตรแม่ชบาเองนะคะ ใส่โครงไก่ลงไปจ้ะ โครงไก่นี่แม่แช่ช่องฟรีซไว้ล้างเรียบร้อยแล้ว เวลาใช้ก็ออกมาใช้งานได้เลยนะจ๊ะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แครอท แล้วก็หัวไชเท้าลงไปจ้า ต้มให้เดือดนะคะ ในระหว่างนี้ก็ช้อนฟองออกนะจ๊ะ ช้อนฟองออกแล้วก็ปรุงนะคะ ปรุงด้วยเกลือ ปรุงด้วยเกลือน้ำตาลนะคะ แล้วก็หลังจากปรุงเรียบร้อยแล้วก็แม่สิตุ๋นไฟอ่อนอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะ ให้ทุกอย่างมันเปื่อยๆ มันค่อยแซ่บ บัดนี้หลังจากหม้อเปื่อยเรียบร้อยแล้วก็สิใส่เส้นลงไปนะจ๊ะ เส้นที่ใส่มื้อนี้เป็นเส้นอูด้งจ้ะ เพราะว่าเส้นก๋วยจั๊บบ่มีก็สิใส่เส้นนี้แทน กะแม่ว่ามันก็แซ่บคือกัน คล้ายๆ กันเลยล่ะ แซ่บคือกัน ก็เลยใส่เป็นเส้นนี้แทนจ้า มื้อนี้ก็สิใส่ลูกชิ้นลงไปนำนะจ๊ะ เพื่อความแซ่บนัวนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
พา
แซ่บ มื้อนี้แม่ชบาเฮามากินหยังจ้า
พามากินอะไรล่ะแม่
โอ้ย พามากิน
กุ้งแม่
จ้า
กุ้งนะแม่
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ มา ลูกมานั่งกินนำแม่ <laughs> ลูก ลูก ลูกจ้า มานั่งกินพี้จ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า อากาศแบบหนาวๆ เฮาสิต้องมากินอีหยังที่มันร้อนๆ ลูก ลูก
เอาลูกชิ้น
นี่เดี๋ยวซ้อนลูกนะ มานั่งกินนำแม่เร็วๆ โอ้ย อย่ามันคลิปสุดท้ายอยู่เด้อพี่น้อง มานั่งนำแม่ มานั่งลง ผู้ลางคนบ่มัก เด็กน้อยก็บ่มักแน่นอนว่าบ่
ยังมือ
พริกกะปิ พริกกะปิต้องมาทุกคน อย่าเฮ็ดน้องชบา อย่าหยั่นลูก อย่าหยั่นของแม่ เข้าใจป่ะจ้า ลูกเข้าใจที่แม่บอกว่า โอ้ย สิได้ไปนำมาใส่นี่พี่น้อง เส้นอูด้งมันน่ะ มันมื่น ไก่ดำ
มืดแล้ว มืดแล้ว
จ้า มันจะค่ะ ฮ้อน ข้าวพริกอ่ะ
เนี่ย เอานี่บลาแม่ เอาบลาแม่
เอาจ้า มาพี่ มาพี่ เอา เอา ไม่จิ้มเหรอลูก มาให้ค่ะ
จิ้ม จิ้ม จิ้ม
โอเค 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 เอานะ กุ้ง ครับ แค่พอหิวข้าวจ้ะ น้ำซุปหวานหวาน เคี่ยวโดน นัวกระดูกไก่ เป็นหยังจ้ะ เว้าเรื่องต้นผักเกษตรเนาะ ที่ว่าแม่สบาว่าสิเอาไปให้ปู่กับย่าปลูกให้นะพี่น้อง ปีใหม่นะ แม่ชบาบ่อยากไปบ้านพ่อใหญ่เติมเลยนะจ๊ะ ปีใหม่นะ เพราะว่ามันวุ่นวาย แล้วมันเป็นอารมณ์แบบว่าบ่ฮู้จักไผนะพี่น้อง คือสภาพออกบ่ เขาเจ้าคุยหัวกันแจกจืดๆ เจ้าของบ่ฮู้จักไผ ก็เป็นอาการเบื่อ น่าจะบ่อยากไป
ให้ไปเด้อแม่ออ แล้วก็แดงจะมา
<laughs> เข้าใจฟีลว่าแม่ผัวบ่ค่อยมักบ่ นั่นล่ะ ก็เลยบ่ค่อยอยากไปบ้านผัว คันบ่อยากไปเลยกะย้านผัวนี่คิดฮอดบ้าน คันไปก็เป็นอารมณ์แบบ แม่ผัวบ่มักอะ มันบ่แม่นแค่แม่ผัวบ่มัก น้องชายแม่ผัวนั่นก็บ่มัก ห้องจะบ้า มันเป็นอารมณ์นี่แหละพี่น้อง เลยบ่อยากไป เว้าซื่อซะ แต่ว่าคันไป ก็สิไปมื้อนี้ นอนคืนหนึ่ง มื้ออื่นกลับ
เรื่องจะใช้กับยายคืน ยายน่ะ คืนขี่รถ น้องน่ะ มันคือตอน
เป็นหยังลูก
เยี่ยม
น้องพี่เยี่ยม เยี่ยม พี่เยี่ยม ชิมลูกชิ้นกันนะ ลูกชิ้นเฮ็ดเองเนาะ ลูกชิ้นหยังคือบ่เด้งแต่พี่น้องฮะ แต่ว่าหังแซ่บเด้อ ลูกกินกะหล่ำ น้องชบากินผักได้ซุอย่างเลยจ้ะ อันที่มักสุดๆ นี่ก็คือ สะตอกับเม็ดกระถิน มักแฮง กินข้าวแล้ว สิพาลูกไปอาบน้ำ ขึ้นนอน เพราะว่านอนเว็น 6 โมงครึ่งเมื่อวานเนี่ย นอน 6 โมงครึ่ง สาวเดียวสอดแจ้งปั๊บ ตี 5:50 บัดนี้ก็สิเหลือเมนูพ่อใหญ่เติมนะจ๊ะ พ่อใหญ่เติมสิเลิกงานมาแล้วก็สิมากินเมนูนี้กับแม่ชบาจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าลาวมักบ่เด้อพี่น้องเด้อ One, two, three.
สวัสดีค่ะ นี่ทำเมนูอะไรหรอ
ทำเมนู
ลูกชิ้นนะคะ นี่จะได้นี่ มากินเลยค่ะ ไม่ใช่อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอคะ อู้ ผักอร่อยไหมคะ หนูชอบกินผักเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ อร่อยมากๆ เลยใช่ไหมคะ <laughs> หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ <laughs> หนูชอบเหรอคะ โอ้ ดีใจจังเลยที่หนูชอบ กรอบดีไหมคะ โอ้ เสียงกัดนี่ดังกรอบดีมากเลยค่ะ
ไม่กรอบ ไม่กรอบ
ไม่กรอบเหรอคะ แต่เสียงมันดูกรอบมากเลยนะ อร่อยไหม ที่หนูกินหนูมันชื่อผักอะไรหนูรู้ไหมคะ ผักอะไรคะ อันนี้ชื่อผักอะไรคะเนี่ย ผักอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอคะ มันเรียกว่าผักกะหล่ำค่ะ
เขาก็ลองผัก
ค่ะ งั้นหนูจบคลิปให้แม่หน่อยได้ไหมคะ จบให้หน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
บอกว่าอีหล่าว่าดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกับว่านำได้ไหมล่ะ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
Twice and twice round right left and round update cat. อันนี้เป็นลูกบอลของมั่ง
เป็นลูกบอลของไอ้มั่ง โอ้ ไอ้มั่งไว้เฮ็ดหยัง
ไอ้มั่งเตะบอล
โอ้ ไอ้มั่งเตะบอล โอ้
ไอ้มั่งน่ะ ทางนี้จะเตะบอลให้แม่
โอ้
อันนี้ของไอ้มั่งเด้อ ของชบา นี่ของไอ้มั่งเด้อ อันตรายมาก อันตรายเด้อ
โอ้ มันอันตรายบ่ลูก คันถ้าไอ้มั่งเตะอย่าเข้าไปใกล้เด้อ อันตรายเด้อ
โอเคแม่
จ้า
いただきます。
もう一回、もう一回。
いただきます。
อันนี้เป็นข้าวเย็นของพ่อใหญ่เติมนะพี่น้อง จานบักใหญ่ สิถามพ่อใหญ่เติมว่าแซ่บบ่ พ่อใหญ่เติมกับน้องชบาคือกันตรงนึงนะพี่น้อง กินหยังก็แซ่บเบิด
ตอนนี้ 2 ทุ่มพอดีแล้วจ้ะ 2 ทุ่มพอดี พ่อใหญ่เติมเพิ่งมาถึงห้อง มาถึงแล้วก็กินข้าวเลย เพราะว่ามันดึกแล้ว ลาวหิว คันได้ยินเสียงรถจอดปุ๊บ แม่ชบาก็สิฟ้าวไปอุ่นกับข้าว แล้วก็เอามาวางไว้ แล้วเข้ามาแล้วก็ได้กินเลย แล้วเข้ามาแล้วก็ไปแวะล้างมืออยู่ตรงข้างหน้า แล้วก็เข้ามากินเลย โด แซ่บบ่
แซ่บ
ซุปมันน้อย เส้นมันดูดเบิด ก็บ่น้อยปานใดล่ะ มันจานเป็นจาน มันก็เลย เดี๋ยวบ่เห็นน้ำซื่อจ้า
少し辛い欲しいな。
辛い欲しい、ダメダメダメ。お腹痛くなるから。絶対ダメ。
探す。
<laughs> ないよ、パパ。何欲しいの？
七味ってないんだっけ？ないよね、あんまり使わない。
พ่อใหญ่เติมไปหาหยัง 何欲しい？
ないな。
ないでしょ？
まあいいでしょ。
น้องชบาตอนแลงสิบ่ได้เจอพ่อเลยจ้ะ ถ้าซั่วพ่อเข้ากะกลางเว็นจั่งซี้ สิบ่ได้เจอพ่อเลย สิได้เจอพ่อเฉพาะตอนเช้า พ่อสิตื่น 6 โมง น้องชบากะตื่น 6 โมงพร้อมพ่อ แต่ว่าคันพ่อตื่นก่อน พ่อก็ค่อยๆ ปลุก เพราะว่ามันต้องได้เจอกันนะ บ่ซั้นลูกก็สิคิดฮอดพ่อ สิหงุดหงิดว่าเป็นหยังคือบ่ได้เจอจั่งซี้จ้ะ ปิดคลิปนี้ด้วยการกินที่น่าเอร็ดอร่อยของพ่อใหญ่เติมนะคะ ไปละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่เติม สวัสดีค่ะแน่
うん。